สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะในส่วนของตัวปากกาแบรนด์ Lamy กันนะคะก็แบรนด์นี้นะคะก็เป็นแบรนด์ที่ยอดนิยมเลยนะคะสำหรับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในส่วนของตัวรุ่น Alstar นะคะรุ่น Alstar วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันในส่วนของตัว Lamy Al-Star Rollerball นะคะแล้วก็จะเป็นตัวด้ามสีดำนะคะวันนี้จะมีตัวอย่างค่อนข้างมากเลยนะคะก็ขอขอบคุณนะคะลูกค้านะคะที่องค์กรที่ใช้บริการกับเรานะคะก็อย่างในตัวอย่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของการทำเลเซอร์นะคะก็ทำเป็นเลเซอร์สองจุดเลยนะคะอ่าอย่างนี้นะคะ ก็ตัว Alstar Rollerball นะคะเดี๋ยวเราเรามาดูในส่วนของสเปคกันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะในส่วนของแพ็กเกจกล่องของตัว Lamy นะคะก็จะมาเป็นกล่องลักษณะสีเทาเงินแบบนี้นะคะการกล่องจะเป็นกล่องเปิดฝาครอบแบบนี้นะคะ ตัว Lamy เนี่ยเป็นแบรนด์สัญชาติเยอรมันนะคะสำหรับตัวกล่องเห็นไหมคะจะเป็นตัว Heidelberg นะคะก็ อันนี้ผลิตที่กล่องก็เยอรมันนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวด้ามเดี๋ยวเราดูกัน น้ำหนักของตัวด้ามนะคะเวลาจับจะรู้สึกค่อนข้างเนี่ยนะคะเบากระชับมือนะคะตัวด้ามเป็นตัวลักษณะทรง กลม ดูด้ามทรงใหญ่แบบนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาวัดกันนะคะในส่วนของตัวเวทน้ำหนักนะคะว่าทำไมนะคะ Lamy ถึงเป็นตัวรุ่นที่คนนิยมมากเพราะว่าเขาออกแบบดีไซน์มาให้สำหรับเหมาะกับการใช้งานมากเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะกลุ่มที่นิยมนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนักเรียนนักศึกษาจนถึง เป็นผู้ใหญ่นะคะก็ชอบนิสัยตัวรุ่นของตัว Lamy รุ่นนี้นะคะเดี๋ยวเราดูนะคะการใช้งานนะคะเป็นตัวเปิดออกมานะคะเวลาเปิดปลอกออกมานะคะวัสดุตรงนี้นะคะเป็นตัวพลาสติกแข็งอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวนี้จะเป็นตัวออกใสนิดนึงนะคะเป็นสีใสๆแบบนี้นะคะอ่าเป็นดีไซน์ของเขาแล้วก็ตัวด้ามก็จะมีลักษณะของตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวแบนนะคะแล้วก็มีความโค้งอ่าแบนนะคะตรงนี้จะมีชื่อของตัวแบรนด์นะคะติดอยู่นะคะเป็นตัว Lamy นะคะ แล้วก็เป็นการเปิดบอกแบบนี้ ในส่วนของตัวด้านบนนะคะเป็นพลาสติกนะคะขีดหนึ่งเส้นอย่างนี้นะคะถ้าเกิดเป็นตัวในส่วนของตัว Fountain Pen นะคะจะเป็นตัวกากบาทแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวตูดปากกานะคะจะมีเขียนว่า Made in เยอรมันนะคะตัวด้ามของเขาก็ผลิตที่เยอรมันแพ็กเกจกล่องก็ของเยอรมันนะคะและเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวไส้หมึกกันนะคะตัวไส้หมึกนะคะตัวนี้นะคะสำหรับตัว Alstar รุ่นนี้นะคะจะใช้เป็นตัว เอ็ม หกสิบสาม นะคะ แถมมาในด้ามจะเป็นตัวด้ามสีดำนะคะเห็นไหมคะเขียนว่า Made in เยอรมันเช่นเดียวกันนะคะเป็น เอ็ม หกสิบสาม ด้ามสีดำอ่า คราวนี้ตัวเวลาที่บางท่านนะคะชอบใช้หมึกน้ำเงินเราสามารถซื้อเปลี่ยนได้ตัวนี้นะคะ อันนี้ตัวอย่างสีน้ำเงิน เวลาสังเกตก็คือว่าอะไร คือใช้ชื่อรุ่นเดียวกันนะคะ เอ็ม หกสาม ตัวสีน้ำเงินก็คือตูดตรงนี้จะเป็นน้ำเงิน ถ้าเกิดเป็นตัวด้ามสีดำตรงนี้เป็นตูดสีดำนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของขนาดไส้ปากกากันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว M เนาะ M ก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ สำหรับขนาดตัวไส้ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าที่คนเขาชื่นชอบตัว Lamy นะคะ เพราะว่าเวลาเขียนจะลื่นนะคะ แล้วก็สีของน้ำหมึกนะคะ ค่อนข้างสีสด เห็นไหมคะ สีชัดเจนนะคะ ไม่สะดุด คือเขียนต่อเนื่องนะคะ เส้นเขาค่อนข้าง smooth มาก แล้วก็เขียนออกมาน้ำหมึกไหลลื่นอย่างดีนะคะ เห็นไหม เบาแล้วก็ตวัดเส้นได้สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้นะคะ ในส่วนของตัวหมึกตัวนี้ นี้เรามาดูในส่วนของตัวถัดไปกันนะคะ ก็จะเป็นตัวเวทนะคะ ตัวเวทน้ำหนักเนาะ ตัวน้ำหนักนะคะ ของตัวด้ามรุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า กรัมนะคะ ถือว่าน้ำหนักเบามากนะคะ ซึ่งตัวนี้เรารวมหมึกเข้าไปแล้วด้วยนะคะ อ่า แล้วก็ในส่วนของตัวความยาวตัวด้าม ความยาวตัวด้ามของรุ่นนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบสาม สิบสามจุดแปดห้า เซนติเมตรนะคะ ถือว่าเป็นไซส์มาตรฐานของตัวปากกาเลยนะคะ ในส่วนของตัวด้าม ความ ความอ้วนเห็นไหมคะ ความอ้วนของตัวด้ามนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดสาม ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะคะ แต่ว่าน้ำหนักเบา เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบรนด์อื่นนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ความกว้างเนี่ยจะอยู่ประมาณ เก้าถึงสิบ นะคะ แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยจะประมาณ สามสิบ กว่า แต่ตัวนี้นะคะ อยู่ที่ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด กว่า น้ำหนักอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า กรัมนะคะ ถือว่าน้ำหนักดีมากๆเลยนะคะ อ่า ก็ สำหรับใครที่กำลังมองหา อ่า อยากจะใช้ปากกาตัวปากกา Lamy นะคะ ก็วันนี้นะคะก็เลยเอาข้อมูลนะคะ เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากกันนะคะ แล้วก็ อ่า สำหรับการทำชื่อนะคะ ก็สามารถทำที่เป็นแกะสลักก็ได้ หรือว่าเป็นเลเซอร์ก็ได้นะคะ ตัวอย่างของวันนี้นะคะ อ่า จะเป็นตัวอย่างงานเลเซอร์นะคะ ด้ามตัวนี้นะคะเป็นอลูมิเนียมนะคะ เวลาที่เราเลเซอร์ลงไปนะคะ จะได้สีออกมาเป็นตัวสีขาวๆแบบนี้นะคะ อ่า ไหมคะ ก็สำหรับการทำชื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอ่าด้ามเดียวหรือว่าเป็นจำนวนโปรเจกต์นะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะสำหรับตัวอย่างของคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวงานโปรเจกต์นะคะลูกค้าก็เลือกใช้เป็นตัวหมึกซึม Rollerball สีเดียวกันทั้งหมดเป็นด้ามสีดำนะคะเดี๋ยวลองให้ดูเนาะนะคะ ก็จะสามารถการเลเซอร์ข้อดีของเขานะคะ คือเห็นไหมคะว่ามันจะได้ลายเส้นที่ค่อนข้างละเอียดมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้ก็สามารถทำได้นะคะ ถ้าเกิดเป็นการแกะสลักนะคะ ก็ไม่สามารถทำในส่วนของฟังก์ชันตรงนี้ได้นะคะ ก็อย่างตัวพวกการทำพวกอย่างนี้นะคะ ก็ปกตินะคะที่เพจนะคะ เราก็ไม่มีค่าใช้จ่ายในการทำเลเซอร์ที่หนึ่งจุดนะคะ แล้วก็ปกติก็คือกล่องแพ็กเกจนะคะ ก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ในส่วนของใบรับประกันนะคะใบรับประกันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ก็จะมีในส่วนของชื่อ Product Name นะคะ อย่างเช่นรุ่นนี้นะคะ จะเป็นตัวรุ่น Rollerball All Star นะคะ สำหรับตัว Model Number นะคะ ก็สำหรับตัวด้ามสีดำนะคะ จะเป็นตัวโมเดล สามหนึ่งเจ็ด นะคะ ประกัน สอง ปีนะคะ ก็จะมีสำหรับในส่วนของตรงนี้จะเป็นตัวผู้นำเข้านะคะรับประกันโดยผู้นำเข้านะคะ แล้วก็ในส่วนของ dealer นะคะ ก็ผู้จัดจำหน่ายนะคะ ก็จะต้องมีแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเคลมประกันที่ช็อปได้นะคะ สำหรับในส่วนของใบรับประกันนะคะแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆ อย่างเช่นพวกถุงนะคะ แพ็กเกจถุงพวกนี้นะคะ ก็เป็น optional นะคะะถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะซื้อไปเป็นของขวัญก็สามารถสอบถามในส่วนของอ่าร้านที่เราไปซื้อได้นะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ในส่วนของตัว Alstar Rollerball Black Color นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ